ก็ไปติดตามกันต่อคุณผู้ชมในอัฟกานิสถานเกิดเหตุการณ์โจมตีครั้งรุนแรงเกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะโดยเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นที่ศาลประจำจังหวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ทางตะวันออกของประเทศทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้อยู่ที่ 19 คนแล้วค่ะ เหตุระเบิดครั้งล่าสุดเกิดขึ้นที่ศาลประจำจังหวัดในเมืองปูลีอีอาลัมเป็นเมืองเอกของจังหวัดโลกาค่ะหลังเกิดเหตุนายเนซาอามัดอับดุลราฮิมไซซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจประจำจังหวัดออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิต 5 คนมีประธานศาลที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เขามารับตำแหน่งรวมอยู่ด้วยส่วนฝั่งตำรวจเองก็สามารถสังหารผู้ที่ลงมือก่อเหตุโจมตีได้ 3 คนด้วยกันหลังจากเกิดเหตุโจมตีไม่นานโฆษกของกลุ่มตาลีบันค่ะได้ออกมาประกาศแสดงความรับผิดชอบบอกว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็การโจมตีครั้งนี้ก็ทำลงไปเพื่อที่จะแก้แค้นที่เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมารัฐบาลอัฟกานิสถานประหารชีวิตนักโทษที่เป็นสมาชิกกลุ่มตาลีบันไปทั้งหมด 6 คน ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะที่ศาลจังหวัดทางแถบของตะวันออกเฉียงเหนือในอัฟกานิสถานก็มีเหตุโจมตีในลักษณะนี้เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ